สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลย แบบทดสอบ ต่อนะครับ จากคราวที่แล้วเราได้ พูดถึงข้อที่สี่และข้อที่ห้านะครับ วันนี้เราจะมา เฉลยในข้อที่ หก แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับมาดูกันนะครับว่าข้อที่หกเขาว่ายังไง จากข้อที่หกนะครับจากวงจรในรูปนะครับ จงหาค่าความต้านทานรวมของวงจรกระแสไฟฟ้ารวมแล้วก็กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากวงจรเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นวงจรผสมนะครับผสมยังไง ก็คือจะมีทั้ง อนุกรมแล้วก็ขนานต่อ ในวงจรนะครับ ซึ่งเราจะพบว่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ย เป็นไงครับต่อขนานกันนะครับต่อขนานกัน ทีนี้เราก็จะให้ตัวนี้เป็น อาร์ ที หนึ่ง นะครับ ทีนี้ อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ ต่ออนุกรมกันนะครับ อาร์ สาม อาร์ สี่ ต่ออนุกรมกันให้เป็น อาร์ ที สอง นะครับ อาร์ สี่ R อาร์ ห้า อาร์ หก ต่ออนุกรมกัน ให้เป็น อาร์ ที สาม นะครับหลังจาก อาร์ ที สอง กับ อาร์ ที สาม มัน ถ้าเกิดเราดูเนี่ย อาร์ ที สอง อาร์ ที สาม ก็จะ ขนานกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะให้เป็น อาร์ ที สี่ นะครับให้เป็น อาร์ ที สี่ โอเค อ่ะ ทีนี้จากโจทย์ให้เราหาค่าความต้านทานรวมนะครับ ข้อที่หนึ่ง หาค่า ความ ต้านทานรวมนะครับ ง่ายๆก็หา อาร์ ที หนึ่ง อาร์ ที สอง อาร์ ที สาม ก่อน นะครับ อาร์ ที หนึ่ง เท่ากับ อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง นะครับ อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง ซึ่ง มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ เท่ากับสิบ คูณสิบ หารด้วยสิบ บวกสิบ เพราะฉะนั้นแล้ว อาร์ ที หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับ ห้า โอห์มนะครับ ส่วน อาร์ ที สอง อาร์ ที สอง ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ อาร์ ที สอง เท่ากับ อาร์ สาม บวก อาร์ สี่ นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ บวกกับ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ โอห์ม อาร์ ที สาม เท่ากับ อาร์ ห้า อนุกรมกับ อาร์ หก นะครับ ก็ อาร์ ห้า บวก อาร์ หก เท่ากับ ยี่สิบ บวก สี่สิบ นะครับ เท่ากับ หกสิบ โอห์ม ทีนี้พอเรายุบได้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปของวงจรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปของวงจรพอเรายุบเสร็จมันก็จะมีแรงจ่ายนะครับ แรงจ่ายมาแล้วก็มี R ที หนึ่ง นะครับ อาร์ ที หนึ่ง แล้วก็จะมี อาร์ ที สอง อาร์ ที สาม นะครับ ทีนี้เราก็จะหา อาร์ ที สี่ นะครับ อาร์ ที สี่ ก็เกิดจาก อาร์ ที สาม ขนานกับ อาร์ ที สอง นะครับ ตัวนี้ อาร์ ที สี่ นะ อาร์ ที สี่ เท่ากับ อาร์ ที สอง ขนาน อาร์ ที สาม นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามสิบ ใช่ไหมครับ สามสิบ ขนานกับ หกสิบ นะครับ ก็ สามสิบ คูณ หกสิบ หารด้วย สามสิบ บวก หกสิบ จึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ โอห์ม นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ โอห์ม โอเค เราได้ อาร์ ที หนึ่ง อาร์ ที สอง อาร์ ที สาม อาร์ ที สี่ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาหา R รวม เพราะว่าเมื่อเราหา อาร์ ที สี่ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้มีแรงจ่ายใช่ไหมครับ มี อาร์ ที หนึ่ง อนุกรมกับ อาร์ ที สอง แค่นี้นะครับ เป็น อาร์ ที สอง เพราะฉะนั้น อาร์ ที จึงมีค่าเท่ากับ อาร์ ที หนึ่ง บวก อาร์ ที สี่ นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า บวก ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบห้า โอห์ม นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า โอห์ม นี่คือ ได้ อาร์ ที เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ พอได้ อาร์ ที R รวมเสร็จเราก็จะหา กระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้ารวมและกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน แต่ละตัวนะครับ กระแสไฟฟ้ารวมก็คือกระแส ไอ ที นั่นเองนะครับ และกระแส ไหลผ่าน R แต่ละตัว หา ไอ ที ก่อน ไอ ที ก็จากกฎของโอห์มนะครับ ไอ ที เท่ากับ วี ที ส่วนด้วย อาร์ ที แรงจ่ายของเรา วี ที ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ หกสิบ โวลต์นะครับ ก็เท่ากับ หกสิบ หารด้วย อาร์ ที ของเราเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ อาร์ ที ของเราเท่ากับ ยี่สิบห้า โอห์ม เพราะฉะนั้นพอกดเครื่องคำนวณเสร็จก็จะได้ ไอ ที เท่ากับ สองจุดสี่ แอมแปร์ นะครับ ไอ ที เท่ากับ สองจุดสี่ แอมแปร์ พอได้ ไอ ที เท่ากับ สองจุดสี่ แอมแปร์ ก็แสดงว่ากระแสที่ไหลเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ กระแสที่ไหลเข้าตรงนี้ เนี่ย ไอ ที นะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาจากรูปขวามือเลยเพราะว่า ไอ ที ก็คือตรงนี้ แล้ว วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์ ที หนึ่ง ก็คือวัดณตำแหน่งนี้ ตกคอม วี อาร์ ที หนึ่ง คือตรงนี้นะครับนี่ นี่คือ วี อาร์ ที หนึ่ง นะครับ ส่วน วี อาร์ ที สอง วี อาร์ ที สี่ นะครับ วี อาร์ ที สี่ ก็คือณจุดนี้ นะครับ วี อาร์ ที สี่ ก็คือณจุดนี้ เนี้ยนะครับเป็น วี อาร์ ที สี่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะหา กระแส ที่ไหลผ่านแต่ละตัวได้แล้วก็ต้อง ทราบว่า วี อาร์ ที หนึ่ง วี อาร์ ที สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ วี อาร์ ที หนึ่ง วี อาร์ ที สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเกิดดูจากรูปซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็น วี อาร์ ที หนึ่ง ณ จุดนี้เป็น วี อาร์ ที สี่ โอเค หา วี อาร์ ที หนึ่ง ก่อน นะครับ วี อาร์ ที หนึ่ง ก่อนเพื่อที่จะใช้กฎของโอห์มหากระแส นะครับ อ่า วี อาร์ ที หนึ่ง วี อาร์ ที หนึ่ง เท่ากับอะไรครับ I คูณ R นะ เท่ากับ I T คูณกับ R T หนึ่ง นะครับ เท่ากับ I T คูณ R T หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดสี่ คูณ ห้า สองจุดสี่ คูณ ห้า จึงมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ โอเค ค่าแรงดันณจุด วี อาร์ ที หนึ่ง เนี่ย ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ คือจุดไหนครับ คือจุดนี้ นี่เลยนะครับ ณ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นแล้วแรงดันตกคร่อม วี อาร์ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ วี อาร์ ที หนึ่ง แล้วก็มีค่าเท่ากับแรงดันตกคร่อม อาร์ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนว่า V R T หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ สอง นะครับ เท่ากับ สิบสอง โวลต์นะ เท่ากับ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหากระแสได้เมื่อเรารู้ค่าแรงดันตกคร่อม แล้วก็ค่าความต้านทานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว I R หนึ่ง I R หนึ่ง ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง หารด้วย ไอ วี อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ โอเค ตรงนี้เมื่อกี้ วี อาร์ ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับเลยนะครับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ สอง เท่ากับ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้น ไอ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง ไอ อาร์ สอง เท่ากับ วี อาร์ สอง หารด้วย อาร์ สอง นะครับ ก็คือเท่ากับ สิบสอง หารด้วย สิบ นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสอง แอมป์ ส่วน ไอ อาร์ สอง ก็เท่ากับ สิบสอง หารด้วย สิบ เหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่าความต้านทานเท่ากัน เท่ากับ หนึ่งจุดสอง แอมป์ โอเค อ่ะ ต่อมา พอเราได้ค่าของกระแส ไอ อาร์ หนึ่ง ไอ อาร์ สอง เหลือกระแสที่ไหลผ่านอะไรครับ ไหลผ่าน อาร์ สาม อาร์ สี่ แล้วก็ อาร์ ห้า อาร์ หก ถ้าเกิดเราดูเนี่ย เราจะพบว่า อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ เป็นวงจรอนุกรมนะครับ อาร์ สาม อาร์ สี่ เป็นวงจรอนุกรม ซึ่งกระแสที่ไหลผ่าน ไอ อาร์ สาม มันจะมีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ สี่ นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากัน ขณะเดียวกัน อาร์ ห้า กับ อาร์ หก ก็เหมือนกันนะครับ กระแส ไอ อาร์ ห้า ก็เท่ากับ ไอ อาร์ หก เหมือนกันนะครับ อาร์ ห้า อาร์ หก ไอ อาร์ ห้า ก็เท่ากับ ไอ อาร์ หก นะครับ ซึ่งเราจะพบว่า แรงดันนะครับ แรงดันณจุดตกค่อม อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ ก็คือแรงดันตกค่อม อาร์ ที สอง นั่นเองนะครับ ก็คือ วี อาร์ ที สอง นะครับ ซึ่ง วี อาร์ ที สอง น่ะมันก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับแรงดันตกค่อม อาร์ ที สี่ โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะพบว่า วี อาร์ ที วี อาร์ ที สี่ จะมีค่าเท่ากับ วี อาร์ ที เท่าไหร่ครับ วี อาร์ ที สอง แล้วก็ วี อาร์ ที สาม โอเคอ่ะซึ่ง วี อาร์ ที สี่ ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา ไอ ที คูณกับ อาร์ ที สี่ นั่นเองนะครับ ไอ ที คูณกับ อาร์ ที สี่ ไอ ที คูณ อาร์ ที สี่ นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ อาร์ ที สี่ ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะยี่สิบโอห์มนะครับ ไอ ที ของเราก็มีค่าเท่าเดิมก็คือ สองจุดสี่ แอมป์ สองจุดสี่ คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด โวลต์นะ สี่สิบแปด โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์คือตรงไหน ก็คือตรงณตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ วี อาร์ ที สี่ เนี่ย วี อาร์ ที สี่ เท่ากับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ณ ตำแหน่งนี้เขียนไว้เลยว่าเท่ากับ สี่สิบแปด โวลต์นะ วัด วัดตรงนี้เท่ากับ สี่สิบแปด โวลต์ วี อาร์ ที สี่ เนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ วี อาร์ ที สอง แล้วก็ วี อาร์ ที สาม ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว กระแสที่ไหลผ่านณตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน R อะไรครับ อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ นั่นเอง แล้วก็กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ ที สาม ณ ตำแหน่งตรงนี้ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน ณตำแหน่งนี้ก็คือ อาร์ ห้า กับ อาร์ หก เนี่ย กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ ห้า กับ อาร์ หก ก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราจึงได้ว่า I อะไร I อะไรครับ ไปนี้เนาะเอา I สาม กับ I สี่ ก่อน ไอ อาร์ สาม เท่ากับ ไอ อาร์ สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ V นะครับ V T วี ที สี่ นะ เพราะ วี ที สี่ เท่ากับ V อาร์ ที สอง วี อาร์ ที สาม ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีค่าเท่ากันก็คือเท่ากับ สี่สิบแปด หารด้วย หารด้วย อาร์ ที อาร์ ที อะไรครับ ตัวเนี้ย อาร์ ที สอง โอเค นะครับ อาร์ ที สอง เท่ากับ สี่สิบแปด หารด้วย สามสิบ นะครับ เพราะว่า อาร์ ที สอง เรา เท่ากับ สามสิบ นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก แอมป์ นะครับอ่ะ ไอ อาร์ อะไรอีก ไอ อาร์ ที่เหลือก็คือ ไอ อาร์ ห้า กับ ไอ อาร์ หก นะครับ ไอ อาร์ ห้า เท่ากับ ไอ อาร์ หก ซึ่งมีค่าเท่ากับ วี ที สี่ หารด้วย หารด้วย อาร์ ที อาร์ ที อะไรครับเนี่ย อาร์ ที สาม โอเค หารด้วย อาร์ ที สาม เท่ากับ สี่สิบแปด หาร หกสิบ จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด แอมป์ ก็จะได้คำตอบนะครับ ทั้งกระแสแรงดันแล้วก็ กระแสที่ไหลผ่าน แต่ละตัว นะ อ่ะ โอเค อ่ะข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาข้อที่เจ็ด โอ้ข้อที่เจ็ดเนี่ย ไม่ได้หากระแสแล้วก็แรงดันแล้วก็ ค่าความต้านทานแล้วนะครับ ข้อที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับ การแปลง ตัว เดลต้าเป็น star หรือว่าสามเหลี่ยมเป็นแบบ Y นะครับ จากรูปจงแปลงวงจรเดลต้าให้เป็น star นะครับ ก็คือ เราจะเปลี่ยนจากสามเหลี่ยม นะครับ เปลี่ยนจากสามเหลี่ยม เป็นแบบ Y นั่นเองนะครับ เปลี่ยนจากสามเหลี่ยมเป็นแบบ Y เพราะฉะนั้น ตัวต้านทานที่เราแปลงมาใหม่เนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้น แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นแบบนี้ ซึ่ง R ตัวแรก อาร์ เอ นะครับเราก็จะให้ R ตัวนี้เป็น อาร์ เอ R ตัวที่สอง ให้ตรงไหนดี ตัวนี้เป็น R ตัวที่สองเป็น อาร์ บี นะครับ ตัวที่สามก็จะเป็น อาร์ ซี โอเค จากนะครับจากสูตรเบื้องต้นเราต้องยกสูตรขึ้นมาก่อนนะครับ อาร์ เอ R อาร์ เอ อาร์ เอ มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง นะครับหารด้วย R รวม อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วก็บวก อาร์ สาม แทนค่าลงไป นะครับเพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เท่ากับหกสิบ คูณสามสิบ นะครับหารด้วย อาร์ เอ บวก อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม หกสิบ บวกสามสิบ บวกสิบ ฉะนั้น อาร์ เอ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย จึงมีค่าเท่ากับ สิบแปด โอห์ม นะครับได้ อาร์ เอ แล้ว อาร์ บี อาร์ บี นะครับ อาร์ บี มีค่าเท่ากับ R อะไร R ด้านข้างครับ อาร์ บี ตรงตำแหน่งนี้เนาะ R ด้านข้างของ อาร์ บี ที่เป็น R delta ก็คือ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สาม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะ ได้ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สาม หารด้วย R รวมนะครับ ก็คือ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม สังเกตว่าถ้าเกิดแปลงจาก เดลต้าต่างๆเนี่ยตัวข้างล่างเป็นผลรวมของ R เนี่ย อาร์ เอ อาร์ บี แล้วก็ อาร์ ซี ตัวส่วนก็จะเป็น ผลรวมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง เนี่ย ก็จะเท่ากับ หกสิบ เนาะ หกสิบ คูณ อาร์ สาม เท่ากับ สิบ หารด้วย R รวม R รวมเมื่อกี้เราได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ก็แทนค่าไปเลย ไม่ต้องบวกหลายรอบนะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย อาร์ บี จึงมีค่าเท่ากับ หกสิบ โอห์มไอ้หกโอห์ม โอเค นี้ อาร์ ซี นะครับ อาร์ ซี อาร์ ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ R ด้านข้าง อาร์ ซี คือ R ตัวไหนครับ อาร์ ซี คือ R ตัวนี้ R ด้านข้างของ R delta คือ R ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็คือ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นสูตรตรงนี้ก็จะกลายเป็น อาร์ สอง คูณกับ อาร์ สาม นะครับ หารด้วย R รวม อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบ อาร์ สาม มีค่าเท่ากับ สิบ สามสิบ คูณ สิบ นะครับ หารด้วย หนึ่งร้อย จึงมีค่าเท่ากับ สามร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ ซี จึงมีค่าเท่ากับ สาม โอห์ม อ่ะก็คือคำตอบ ทีนี้เราก็สามารถที่จะวาด R แบบ Y หรือว่าแบบ star นะครับ ได้ไหม มี อาร์ เอ เนาะ อาร์ เอ อาร์ บี แล้วก็ อาร์ ซี อาร์ เอ มีค่าเท่ากับ สิบแปด โอห์ม สิบแปด โอห์ม อาร์ บี มีค่าเท่ากับ หก โอห์ม อาร์ ซี มีค่าเท่ากับ สาม โอห์ม โอเค นะ สังเกตว่าการแปลงจากเดลต้าเป็น star ขอให้เราจำสมการได้นะครับ แล้วก็สามารถแทนค่าลงไปแล้วก็หาคำตอบแปลงได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ การเฉลยแบบทดสอบในข้อ เจ็ด ข้อ หก แล้วก็ข้อ เจ็ด ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในครั้งหน้าในข้อที่ แปด ข้อที่ เก้า ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ